ลายชาววังงานสวยและละเอียดมากค่ะ สวัสดีค่ะ นกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยวันนี้เอาซิ่นเกียนกนะคะ มาให้ชมนะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ โดยตัวพื้นของซิ่นจะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ นี่เลยค่ะ ต่อหัวด้วยสีดำแล้วก็ด้นดุแอลมดเนนเรียบร้อยนะคะ แล้วดูนกจะบอกว่าผืนนี้นะคะ ช่างใส่ใจและให้ และตั้งใจทำอย่างมากนะคะ สังเกตดูนก นกคาบนะคะ นกคาบ ก็จะสีสันสดใสสวยงามค่ะ มีเหลืองม่วงชมพูฟ้า น้ำตาล นี่นะคะ แล้วก็อาสีครีมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีนะคะ เห็นไหมคะ แล้วที่นกบอกว่าสดใสสวยงามช่างให้ความใส่ใจและตั้งใจเป็นอย่างมากนะคะ ก็คือตรงดอกหมี่สังเกตดอกหมี่นะคะ สลับสีฟ้า ดอกหมี่จุดตรงกลางจะเป็นสีฟ้ากับสีครีม แล้วขาของดอกหมี่เห็นไหมคะ ช่างก็จะสลับสีอันนี้ฟ้าครีมชมพูม่วงเหลืองเห็นไหมคะ ความตั้งใจและใส่ใจของช่างทอฝีมือผืนนี้นะคะ แล้วต้องจำให้ได้ว่าสีไหนต่อสีไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เครือวัน เครือวัน สังเกตเครือวันนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ใส่ตรงกลางสีครีม เห็นไหมคะ จุดเล็กๆ อ่า ช่างก็ใส่รายละเอียดให้แบบน่ารักมากเลยค่ะ ผืนนี้นกบอกว่าสีสันสดใสสวยงามใส่ได้กับเสื้อหลากหลายสีนะคะ ผืนนี้เป็นงานทำมืองานจกมือแล้วต่อด้วยเชิงนะคะ ผืนนี้ เชิงลายนี้ถือว่าเป็นลายที่ละเอียดมากค่ะ เราเรียกว่าลายชาววังนะคะ สังเกตดูลายหัวใจหลักของเชิงซิ่นตรงนี้นะคะ ที่เรียกลายลายชาววัง สังเกตดูนะคะว่ามันเป็นงานละเอียดมากค่ะ เขาก็จะเล่นสีครีมกับสีเหลืองนะคะ แล้วตรงกลางใส่นกสีแดงค่ะ ก็จะโดดเด่นแล้วเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จกจกทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลกับสีครีมค่ะ เห็นไหมคะ ลายสวยงามงดงามมากค่ะผืนนี้ นกให้ดู อันนี้เป็นงานทำมือนะคะ กว่าจะได้ผืนนี้มาใช้เวลาสองเดือนเลยทีเดียวค่ะ เสื้อสามารถใส่ได้คือสีเขียว สีชมพู สีฟ้าอ่อนหรือเหลืองอ่อนได้หมดเลยค่ะผืนนี้ เป็นงานทอมือใส่สวยนานนะคะ สีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะ ดูแลง่ายนะคะ ผ้าบ้านเราค่ะ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะนกนะคะ สีสันสดใสสวยงามนะคะ ใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นสวยๆ ฝากกดถูกใจให้นกด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าเวลานกลงผ้างามๆจะได้ชมก่อนใครค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากรู้เกี่ยวกับผ้าหรืออยากได้ผ้าสามารถทักไลน์นกได้นะคะ นกให้ ไอ ดี ไลน์ไว้ตรงรายละเอียดของข้อมูลค่ะ และฝากติดตามเพจเสื้อซิ่น ผ้าพื้นเมืองให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกในการหาซิ่นงามๆให้ชมค่ะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ